สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ 1 ธันวา 65 ครับ กิ๋นลาบดิบครับวันนี้ครับ แต่ว่ากิ๋นลาบสุก วันนี้กิ๋นลาบควายดิบครับผม เหมาะๆ ครับ ขมเผ็ดๆ ครับ ข้าวนึ่งเกิ่งโลนะครับเนาะ ผักกับเหมาะๆ ครับ เล็บคุด ผักกาดขาว ผักขาวตองนะครับผม นี่ผักขาวตองครับผม มา พ่อแม่น้องกิ๋นลาบด้วยกั๋นลำๆ ครับผม โอ้ เหมาะนะครับ ปะโถ ปะโถ ต่อ 1 ธันวา 65 ครับ ใส่ลาบนะครับ แต่ว่าลาบคั่ววันนี้ลาบดิบครับ ปะโถ มา โอ้ ก็ลงไปนอนเนาะ รถตังเฟืองเนาะครับเนาะ วันตี้ 1 ธันวาครับ 65 เฮากิ๋นลาบแหมแล้วครับ เพื่อต๋อนบ่ายจะได้โจคได้ลาภนะครับ ขอหื้อ FC ทุกคนมีโจคมีลาภกั๋นกู้ๆ คนครับ ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ ถูกรางวัลตี้ 1 ทุกคนทุกคนครับผม มา FC กิ๋นลาบด้วยกั๋นครับ เมืองกับลาบมันนึ่งของคู่กั๋นครับเนาะ <laughs> ลำได้ครับ หมูกิ๋นอย่างกับโจ๊กลาบอย่างเดียว ขม เผ็ด เหมาะขนาดครับ จิ้นสดๆ ลาบควายสดๆ ขมๆ เผ็ดๆ ครับ ข้าวนึ่งฮ้อนครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ ครับเนี่ย ข้าวนึ่งฮ้อนเกิ่งกิโลครับ นี่ ลาบครับ มา ลำครับ สุดยอด โอ้ เหมาะครับ จะอิ่มแล้วครับเนาะ โอ้ ลำขนาดครับ ต๋อนบ่ายนี้ได้โจคได้ลาภแน่ครับ 1 ธันวา 65 ครับ กว่าเฮากิ๋นลาบเนาะครับเนาะ เหมาะนักแต่ครับลาบ โอเคครับ อิ่มไปแหมวันครับผม ลาบอย่างเดียวครับ คนเมืองเฮา <laughs> ผ่านไปแหมวันครับ 1 ธันวา 65 ครับ ตอนบ่าย 4 โมงวันนี้ครับ 1 ธันวา 65 ขอหื้อ FC ทุกๆ ท่าน จงมีโจคมีลาภ ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 กันกู้คู่คนครับ โอเคครับ จะไปลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อกำลังใจกันด้วยนะครับผม วันนี้เสนอคลิปสั้นๆ ครับผม สวัสดีครับ